ขอต้อนรับสู่
Gambler Lounge
ชุมชนของคนชอบการเดิมพันและการเสี่ยงดวง
แนะนำเกมสล็อตน่าเล่น แตกเยอะ
แตกเยอะ
React ตูน2 จากค่ายเพนโกนะครับ
อืมในภาคสองผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
อืมก็ดูไอ้สามตามันมีเพื่อนมาอยู่ด้วยแล้ว
เอ้ยเอ้ย
ใช่
เอ๊ะเห็นไหม
สามตามีมีตัววายด้วยนะ มีวายมี
ใช่
มีตัวเล็กมีลูกมีลูกแล้ว
วายวายสองตามาอยู่เอ้ยมีลูกแล้วเอ้ย
แต่พวก skill การชาร์จมันก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมลูก
เข้าไปในหลอด
เป็นการช็อตการระเบิดรอบตัวแล้วเปลี่ยนตัวเองเป็นวายนี่อย่างนี้จะเป็นช็อตช็อตตัวใกล้เคียง
อืม โอ้ ย
ใช่ อันนี้โอ้โหหนึ่ง
อุ้ย
เฮ้ย
ตาไอ้สีเหลืองนี่ลงมาเยอะมากเลยนะ
โอ้
เอ้ยเอ้ย
นี่ช็อตช็อต
ย
ช็อตช็
เข้าไป
อุ้ย เหมือนสามตาจะโผล่มาเปล่า
อตเอ้ย มันจะ
สามตาผมว่าใกล้แต้มจะครบมันจะออกอะนี่
เฮ้ย
แต้มจะครบอะนี่
มาดิ มาดิ
นี่นี่เอ้าเจ้าวายตัวใหญ่มา
นี่ไง มาสักที
อุ้ยตัวแม่งแสบอ่ะแม่งแสบอ่ะไอ้หน้าตาแม่ง
ใช่ครับ วายวายมันออกมาช็อตปั๊บปั๊บ
อุ้ย
แสบอ่ะ
ปั๊บปั๊บนี
นี่ครับ ชอบมากเลย่เกม drop down อย่างเงี้ย
มามาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้วาย
มาอีกแล้ว
เอ้ยเอ้ย
แล้วหน้ามันแสบมากเลย
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บก็จะช็อตรอบข้าง
ตึบตึบตึบ
นี่ก็จะจะช็อตสีเอสีที่เหมือนกัน
อืม
อื
อ่าเนี่ย
ออกไปหมดเลย
ม
เหมือนเกม Candy Crush ที่เราเล่น
อื
อ่า Candy Crush
ม
ใช่แล้ว
ปั๊มปั๊ม
นี่ยิงเข้ามาอีกสามเม็ดปุ้ง
อุ้ย
black hole อ่ะหลุมดำอ่ะ
ปุ้ง ปุ้งปุ้งปุ้งนี่แต้มแต้มแต้มของไอ้สามตาใกล้ครบแล้วนะ
เออ เออ
ถ้า
จะ
เฮ้ย
แต้มครบปั๊บสามตามาเลยนะ
มาอีก สามตามมาฮะ ขาดอีกนิดเดียว
เนี่ย
สิบ
เอง
ค่าดี
กว่าแต้ม
เฮ้ยตึ๊บตึ๊บอุ้ย
มาดิเอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มาแล้วมาแล้วอุ้ย
หกแต้มนี่เรียบร้
เอ้ยเนี่ยมา
เรียบร้อยเหรอ
อย
เรียบร้อย
สามตาโผล่แล้วเหรอ
สามตาโผล่คูณสองเข้าไปอีก
สามตาโผล่แล้วเห
โอ้ ย
เจาะไหมเจาะไหม
รอ
มาดิมาดิ
สามตาเจาะไหมเจาะไหม
สามตามายังวะ
หรือมันต้องรอให้พวกนี้ระเบิดเสร็จก่อนเลย
โอ้โห แล้วประเด็นคือมันเป็นเกม drop down
อุ้ยนี่ไง
เออ นี่มาแล้ว
มันเป็นเกม drop down
เอาเขาให้แล้วก็
เรียบร้อย
นี่ไ
เรียบร้อย
เรียบร้อยตึ้ง
ง
อุ้ย
ตึ้งปึ้งปุ๊บ
ช็อกครับช็อกพี่แว่นช็อก
พี่แว่นแบบ
เออ
ห้าพัน
ช็อกอุ้ยไม่
อุ้ยสองตัว
โอ้โหสามตาแบ๊วสามตา
จบ
สามตาแบลสอง
แบ๊ว
อุ้ย
ตัวอุ้ย
อื
สนั่นจอหายหมดเลย
ม
โอ้ย
ใช่หายทั้งหน้า
อืม
แล้วก็เป็นเกม drop down ไงมัน drop ลงมาเรื่อยๆ
เออ
นี่สามตาตัวเล็ก
อุ้ย อะไรอ่ะ
เออสามตาตัวเล็กอะ
สามตาแบ๊วแบ๊วตัวเล็ก baby สาม
baby อ่ะ
baby สามตา
ดาว
อุ้ยน่ารัก
เออปุ้ง
อุ้ย
น่ารักอ่ะ
ปุ้งปุ้ง
ตุ้ง
อุ้ย
ปุ้ง
ตุ้ง
กระจายเลยอะ bet ไปแค่ห้ายูโรเองอ่ะ คูณไปหนึ่งพันแปดสิบเก้าคูณเลยอะ
เออเฮียแตกไรเบอร์วังขนาดนั้นน่ะ Deadwood จากค่าย No Limit City นะครับ
ใช่เขาซื้อเลย
อุ้ยเขา
ซื้อเลย
เป็นหัว
เขาเขาควายอ่ะคาราบา
ใช่ครับคารา
เอาไป
วอ่ะ
บาวตาราบาว
ห้าร้อยเจ็ดสิบหกเวเหรอ
อื
อื
อุ้ยแต่ว่า
ม
ม
ถือว่าแบบน้อยหรือเยอะครับ
เขาเรียกว่าเวมันน้อยแต่แถวมันก็น้อยตาม
อ๋อ อ๋อ
ใช่เป็นเกมแบบ
อุ้ยวายล็อกมาแล้ว
ไอ้พวกนี้มันจะเลื่อนขึ้นได้เลื่อน
เด็ด อุ้ย
เรียวน้อยโลน้อย
ลงนะ
อุ้ยอันนี้
ใช่ครับ ถ้าว่ามันเนี่ยหยุดปั๊บมันก็จะเลื่อนตึ้งตึ้งแต่เวลาเลื่อนเนี่ยมันคูณด้วยปุ้ง
ปุ๊บ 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 ปุ๊บ
โคตรโหดอะ
นี่เข้าแบงค์แบงค์โอ้ปล้น
อุ้ย
อุ้ยถุงเงิน
แบงค์
ปัง
เหรอ
ถุงเงิน
ปัง
เป็นแบบตู้เซฟที่มีถุงเงิน
เรียบร้อย lock and load
คูณแปดอ่ะ
lock and load แปลว่าใส่กระสุนแล้วเตรียมยิง
ล็อกเอล
อุ้ย
อื
โลด
ม
โคตรโหดอะ
เดทออะไร
Dead or Alive ไปเลย
โอ้ย
โอ้
เอ้ย
อุ้ย
ย
น้องหมู
หมู
Feed 'em the pig อะเขาบอ
ชน
หมู
เอ้ย
กว่าแบบเฮ้ย
อะ
ให้อาหารหมูหน่อย
ไปเลยสัตว์
เฮ้ยโหดอะ หมื่นกว่า
เออเฮ้ยนี่เสียงหมู
อ
เสียงหืมู
ม
เฮ้ย
ใส่เอฟเฟกต์ให้อ่ะ
เออนี่ไงฟืดฟืดฟืด
อุ้ยหมื่นกว่าเลยดอกเมื่อกี้
อ๋อ มันเป็นหมูเพราะว่าเขาเขียนว่าเป็นร้านชื่อว่า
ใช่
Deadwood Saloon
อ่
อ๋
Best Pork Chop
า อ๋อแล้วไข่หมู
อ
อืม ร้านขายสเต็ก
อื
อ๋อเนี่ยเหล้ามันก็คงแพงสุดใช่ไหมครับเนี่ย
ม เดดเดดวูคือถ้าไม้ไม้ตายเหรอ
ใช่ครับ อืมไอ้ย
เอ้ย
ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนั้นแปลตรงเลย
แปลตรง
อืม
Deadwood เหมือนกับพวกแบบเอ่อคาวบอย
เกิน
อ
อ๋
เอ่อ่
า
อ
ไม้ที่ตายไปแล้ว กิ่งไม้ที่แห้ง
อืม ที่ไม่เคยเก่า
อืม
ใช่
เลยเดดบูด
อุ้ยมาอีกแล้ว
Deadwood นี่คูณสามกับแจ็ค
โอ้ย
โอ้ยตั้ม
เป็นไว้สี่ตา
ลักอัลเล
มาไม่โหลดอีกแล้ว
อืม
แล้วเห็นข้างบนมีคูณคูณสิบห้าที่มี
เหลือสปินหนึ่ง
คูณสิบห้า
มีดมีดปักอยู่คืออะไรพี่บอย
ก็เหมือนกับถ้าชนะแล้วก็จะคูณบวกขึ้นไปหรือเปล่า
อ๋อเอามาคูณตรงนี้อีกท
อื
ี
ใช่ครับ
ม
สุดๆนะครับ
อืม
ผมแตกเห็น
อุ้ยมาอีกแล้ว
นี่คูณ
แตกเลย
มาดึบ
สิบหกนี่ก็
เฮ้ย
ดึบ
ตึ้ง
ฟึบฟึบ
ดึบอุ้ยอ๋อมันก็เพิ่มคูณตรง
ตึ้ง ใช่ครับทุกครั้งที่เข้าก็จะเพิ่มไปนี่
โอ้ย
โอ้ ย
total win หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดยูโรไปแล้วอ่ะ
โอ้ย bet ไปแค่หกยูโรนะ คูณไปหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด
Laser Shark จาก Push Gaming เอาโบนัส
หลามมาอีกแล้วหลามกลับมาอีกแล้ว
นี่เข้าโบนัสพอดี
ปัง
ทุ่นระเบิดโบนัส
อืมเข้าไปสู่หน้า
อืม surfboard ใช่ไหม surfboard
ใช่ surfboard เขาเมื่อกี้แสนเขาบอกคือสามารถคูณได้ infinity คูณได้ไม่
surfboard เหรอ อุ้ย เอ้
อุ้ย
จำกัด
ยเอ้ยไอหัวค้อนเหรอ
คุณได้เรื่อยๆเลยเหรอ
คือถ้าเราดวงดีเนี่ย
ไอหัวค้อน
มันจะคูณเป็นพันก็ได้
เอ้ย
เออ ยังไม่เคยเห็นใครคูณเท่านั้นเลยครับเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
นี่ฉลามหัวค้อน
นี่ประวันชมพู เออ กล้องกล้อง
มากล้องหรือเปล่าโอ้ยยัง
อุ้ย
เอ้ยยัง
ยังนะ
ยังยัง
ยัง
ยังนะ
ยังยัง
อ๋อ
โอ้พี่คนนี้เขาทุนหนานะ
เออห้าสิบ
แสน
โอ้ย
เลยอะ
ทุนเป็นแสนเลยทุนเป็นแสนเล่นตา
เออ
เล่นทั้งวันอ่ะ
ละห้าสิบ
เอ้ย มาแล้ว
เอ้ย
อะไรอะเออ
นี่
อืมไอตัวเขียวนี่คืออะไรอะ
ไม่เหมือนโลมาเลยอ่ะ
ฉลามอ่ะ
ฉลามเหรอ
ฉลามอะไร
ฉลามอ้วนเหรอ
ฉลามอ้วนเหรอ
เอ้ยไม่ไม่คุ้นเลยอะ
ตึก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 
นี่นี่
นี่ถังแก๊สไม่ได้ว่าขาดแถวกลางไปเมื่อกี้
อุ้ยถังแก๊ส
อะไร
อุ้ย
โอ้ฉลาม
เออ
อุ้ยเกือบเกือบเข้าแล้วเกือบเข้าแล้ว
ส้ม
วับ
อุ้ยยังไม่มาอีกโอ้โหยคูณเซคูณไปสิบเอ็ดแล้วนะครับตอนเนี้ย
นี่รองเท้ารองเท้า
อืม
แต่เขาแทงเยอะอยู่นะครับคนนี้เนี่ย
ใช่ครับเขาเบสตาละห้าสิบ
เนี่ยรอรอยฉลามหน้าหน้าห้าวหน้าโกรธเนี่ย
ฉลามแดงแพงสุดเนี่ย
นี่ฉลามเพชฌฆาต
เออ
อุ้ยยังไม่มาเอ้ย
มาตัวเดียวก็ไร้ผล
ตึกตึก
เอ้
โอ้
อุ้ยหัวค้อน
ย
ยหัว
ยังยังยัง
โอ้จังหวะนี้ก็สำคัญนะ
ค้อนหัวค้อนยังไม่ตกยังไม่ตกใจมาก อุ้ย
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 นี่แหละ นี่แหละมีลุ้น
ฉลามทองว่ะ
ตึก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 
อันเนี้ยมีลุ้นเหรียญพันเพราะเขาเบสเยอะ
อ๋อ
อืม
เฮ้ยเหรียญร้อย
เอ้ย เหรียญร้อยนี่ลุกขึ้นเลยลุกเลย ลุกเลย
อืม
ลุกเลย
เหรียญร้อย
มันก็จะดูลงไปเหรียญร้อยนี่เป็นไงล่ะ
โอ้
แปดหมื่นเลยเหรอ
ผมชักจะเริ่มสงสัยว่าไอ้ร้อยเนี่ยมันน่าจะ
เออ
มันคูณ
เป็นคูณหรือเปล่า
คูณร้อย
เออไม่ต้องคูณว่ะ
มันจะเป็นคูณร้อยเข้าไปหรือเปล่า
อ่ะ
เพราะแปดหมื่นยูโรไอ้บ้า
ถ้าเกิดมันพันมันจะคูณเท่าไหร่วะเนี่ยคูณพันเหรอ
คูณพันอ่ะ
อืม
โอ้ย คือถอนเงินไม่ได้นะ
เออเขาแบบ server error ไปแล้ว
เออ แบบถอนไม่ได้นะเขาต้องตรวจสอบอะตรวจสอบแล้วว่าแตกจริงไหม
เออ เออ
แต่พี่แก stream อยู่นะมีหลักฐานว่าแกไม่ได้โกง
อ่า นี่เขากด skip ใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้โห
กดแบบกด
ใช่เขาเขาใจร้อนไง
ข้างๆไว้
ใช่
อ๋อ
เขาอยากได้เหรียญอีก
ร้อน
เหรียญฉลาม
หนึ่ง
โอ้ยแต่คนนี้เขา bet เยอะ bet ไปห้าสิบยูโรคูณไปหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดคูณเลย
ยอดรวมของเขานะครับก็คือ 85,355 ยูโรนะคร
ช็อตันั้นช็อตเดียวเลยนะแปดหมื่นหนึ่ง.
บ เออ